บ้านกว้างหลังใหญ่ต้องบ้านสุขใจเท่านั้น ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ แค่หน้าบ้านก็กว้างสุดพลังแล้วค่ะ จอดรถได้สองคันแบบเหลือๆแถมมีพื้นที่ข้างบ้านให้เราได้จัดสวนด้วยนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยผนังบ้านที่ไม่ติดใคร VIP สุดๆ แถมยังใส่ใจทุกรายละเอียดทุกฟังก์ชันการใช้งานของตัวบ้านเลยค่ะ นอกจากจะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยแล้วยังเพิ่มความสุขใจให้ทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณลูกที่ต้องออกไปเรียนหนังสือหรือทำงาน ห้องนี้ต้องตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนเลยค่ะ เพราะห้องนี้สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สด หรือห้องอ่านหนังสือสำหรับลูกๆ หรือจะเป็นห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังได้ค่ะ แต่สำหรับวัยทำงานอย่างพวกเราห้องนอนใหญ่ๆ ที่นอนนุ่มๆ ระเบียงกว้างๆ เปิดรับอากาศตอนเช้า ชื่นใจที่สุดเลยค่ะ โอ้โหสบายมาก แต่แค่นี้ไม่น่าจะพอนะสำหรับผู้หญิงอย่างเราต้องมีพื้นที่แต่งตัว กระจกบานใหญ่ๆ ตู้บานใหญ่ๆ แบบนี้ชอบที่สุดเลยค่ะ และก็ต้องวางแผนล่วงหน้าไว้เลยนะคะ เผื่อว่าเราจะมีลูกน้อยคอยใจ ห้องนี้ก็เพื่อสำหรับพวกเขาเลยค่ะ ห้องนอนมีตั้ง 4 ห้องก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะคะ ว่าจะต้องจัดเป็นห้องอะไรบ้าง แต่ถ้าคิดไม่ออกก็มาดูได้ที่โครงการบ้านสุขใจบางปะกงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ